สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะฮะ เย่ วันนี้เป็น deck retro อีกแล้วนะฮะ เป็น deck retro เป็น deck ประหยัด แล้วก็ มันเป็น ลิงโจ๊กเกอร์อีกแล้วนะฮะ คุณพ่อคิดว่า อย่างที่บอกไปว่าคุณพ่อเคยบอกว่า retro deck ที่เก่งที่สุดของ retro น่าจะเป็นดีลิเตอร์ และตอนนี้มันก็โดน restrict หุ่นกระป๋องไปแล้ว ซึ่งถ้าจัดตาม deck คุณพ่ออะไอหุ่นกระป๋องมันโดน restrict ไปแต่ว่าก้ามปูมันยังอยู่นะฮะไอ้ก้ามปูบาสสองหาก็หาอะไรก็ได้มาเนี่ย เราก็แค่ไปใส่ตัวอื่นให้มันตีแรงๆเพิ่มขึ้นไปแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็ใส่ก้ามปูหาหุ่นกระป๋องมาอยู่ดี ซึ่ง ผมก็คิดว่า ก้ามปูคนมีไม่เยอะหรอกแล้วก็น่าจะคนเล่นดีลิเตอร์น่าจะน้อยลงนะฮะ ในเมื่อคนเล่นดีลิเตอร์น้อยลงแล้ว deck ลิงโจ๊กเกอร์ไหนที่จะเก่งในเรโทรครับผมก็จะคิดว่าเป็น deck นี้นะฮะ นอกจากไอ้พวก Chaos Breaker นะครับผมว่าอันนี้ไอ้ Chaos Breaker มันก็ผมให้ความเก่งพอๆกัน กับ deck นี้ก็คือ Buster Joker นั่นเองนะฮะ Buster Joker ตอนเวลานี้นะณเวลานี้ของไทยนะฮะมันจะเป็น deck ที่ถูกกว่า Chaos Breaker นะฮะถ้าจะทำให้มันของพอสมควรเล่นได้เยอะ ซับสายเยอะ ของค่อนข้างจะครบนะฮะ โดยการใช้งบนิดหน่อยเอง ก็คือไอ้กล่องเนี้ย2กล่อง แล้วก็กล่อง cd31 กล่องเดียว พอ ก็จะได้ deck ประมาณนี้แต่ว่าไม่เหมือนผมนะเพราะว่าผมใส่ แบกไปนิดหน่อยก็ต้องไปหาอะไรเก่าๆมาเพิ่มนะฮะ มาดูกันเลยนะฮะ ตัวเริ่มแน่นอนนะเราต้องใส่ Star Vader Brave Fang นะฮะเพราะว่ามันเป็น deck ลิง Buster Joker เมื่อ unit ที่ตัวเนี้ย boost โจมตี hit van สำเร็จนะฮะ และถ้า vanguard เราติดสภาพ Legion อยู่สามารถเอาตัวเนี้ยเข้า soul แล้วก็เลือกฝั่งตรงข้าม2ใบ Omega Lock นะฮะ Omega Lock คืออะไรนะสมมติการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ จบ turn ผม มันจะปลดล็อกทันที ในสภาพ stand แต่ถ้า Omega Lock สมมติว่าโดนล็อกอยู่แล้วโดนตีมาโดนอะไรก็ไม่รู้แหละโอเมก้า กันลืมแล้วก็ความ กลับหัวมันไว้ก็ได้ แล้วก็จบ turn ครับ กลายเป็นล็อกธรรมดาหนึ่งครั้ง turn ต่อมาไม่โดน delete ไม่โดน โอเมก้าเลยจบ turn อีกทีหนึ่งถึงจะปลดล็อก ก็คือโดนล็อก2 turn นั่นแหละ เห็นมีน้องๆลูกๆบางคนถามไว้นะฮะก็เลย อธิบายทีเดียวในนี้จะได้เห็นภาพด้วยนะ แน่นอนครับพระเอกหลักของเรา สตาร์เวเดอร์บาสเตอร์โจ๊กเกอร์นะฮะ Legion คู่กับโฟตอน จะตี 20,000 แล้วก็ skill ของมันนะฮะ เมื่อมันอยู่ในภาพเมื่อมันอยู่สภาพ Legion นะฮะ counter blast 2 soul blast 2เลือกล็อก rear guard ติดสตาร์เวเดอร์ละ1ใบ ล็อก rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งนะฮะ จากนั้น retire คู่ Legion mate deck เนี่ยมันจะดีกับพวก deck ปูบอร์ดอีกแล้วนะฮะ อีกแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะล็อกทุกใบเลยนะฮะ เสีย2 blast 2 soul แล้วจะล็อกทุกใบ แล้วก็อีก skill นะฮะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะฮะ เลือกทิ้งการ์ดที่ชื่อเหมือนกับช่อง van ก็คือจะทิ้งบาสโจ๊กหรือจะทิ้งโฟตอนก็ได้ unit นี้จะบวก1 cri นะฮะ ตัวรองนะฮะ ตัวรองก็จะใส่คนนี้นะ เพราะว่ามันมาจาก CD05 เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็ ข้อดีอันนึงคือมัน Legion คู่กับโฟตอนเหมือนกัน กันเน็ตสตาร์นั่นเองนะฮะ เมื่ออยู่นี้ Legion นะฮะ เลือกล็อก rear guard แถวหน้าและแถวหลังคู่แข่งอย่างละ1ใบ แล้วก็เมื่อมันโจมตีจะบวก 2,000 ถ้าตีเดียวๆไม่ได้ Legion จะตี 13,000 แต่ถ้า Legion แล้วจะตี 22,000 นะฮะ คนที่ทุกคนก็ต้องการจะ Legion ด้วยนะฮะ โฟตอนนั่นเองนะฮะ เมื่ออยู่นี้เข้าช่อง rear guard นะฮะ และ vanguard เราติดสตาร์เวเดอร์คู่แข่งมีการ์ดถูกล็อกอยู่แล้ว1ใบ ล็อกตามล็อกเพิ่มอีก1ใบนะฮะ ให้ดีก็คือ Legion คู่ปุ๊บ แถวหน้าแถวหลังหนึ่งแถวหน้าแถวหลังคู่หนึ่งแล้วแล้วก็ลงมาอีกข้างหนึ่งล็อกอีกใบหนึ่งนะฮะ เพราะว่าบาร์โจ๊กกว่ามันล็อกทั้งแถวมันล็อกทั้งทุกใบอยู่แล้ว skill โฟตอนมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วแหละ Legion แรกแนะนำให้เป็นกันเน็ตสตาร์และ Legion 2ค่อยเป็นบาร์โจ๊กก็คือ เมื่ออยู่นี้เข้าช่อง rear guard นะฮะถ้า vanguard ติด Legion อยู่ สามารถ และจำนวนการ์ดถูกล็อกมี2ใบหรือมากกว่านะฮะค้นหาการ์ด บัตเตอร์โจ๊กเกอร์จากกอง1ใบแสดงแล้วเอาขึ้นมือนะฮะ ดิลาตันมันก็คือกาลาทินร่างปลอมนะฮะร่างหุ่นยนต์ เดี๋ยวค่อยอธิบายทีเดียวตอนเล่นแล้วกันนะ ดูตรงนี้ไปก่อน เกียร์2อีกใบหนึ่งนะฮะไอเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นสล็อตฟรีอย่างที่เคยบอกไปหลายๆครั้งนะฮะ เพราะว่าถ้าซื้อ CD31 อ่ะมันจะมี ตัวนี้ ลาดอนนะฮะตี 12,000 van ติดสตาร์เวเดอร์ <coughs> กับอีกตัวหนึ่งตัวที่มันล็อกมันจะบวก 2,000 ตามการ์ดที่มันเห็นถูกล็อก ก็คือถ้า มันยืนข้างแล้ว บัตเตอร์โจ๊กเกอร์ ล็อก5ตัวมันจะบวก 10,000 เลย แต่ ถ้าเขาเห็นเราเล่นสตาร์เบเตอร์บัตเตอร์โจ๊กเกอร์เขาก็ไม่น่าจะ full board 5ใบให้เรานะเขาก็น่าจะ full แค่ ข้างเดียวอ่ะ 2-3 ใบอ่ะอย่างมาก3ใบไม่น่าจะปูให้เรา5ใบนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เพราะว่าถ้าปู5เห็นตัวเริ่มวิงกันเบฟมาก็รู้ไอ้เบฟแฟงมาก็รู้แล้วว่าเล่นสตาร์เวเดอร์อะไรนะฮะ หรือไลท์เป็นกิลตันมาก็ต้องรู้แล้วแหละ เขาก็ไม่ให้ข้างเราอยู่แล้วนะฮะก็เลยเอาไอ้ตัวเนี้ย อย่างน้อยมันตี 12,000 ได้ข้างหนึ่งอยู่แล้ว และตูดไอ้ข้างที่จะอยู่แต่ตูดเนี่ยมันจะถูกล็อกอยู่แล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ อันที่ CD ไม่มีมาให้จะมีแค่ใบนี้ใบเดียว ก็คือ แล้วก็ไม่ติด Chaos ไม่ติด Star Vader ด้วย จะเป็นตัวเดียวที่เป็น bug ของ deck นี้นะฮะ แต่ ทำไมถึงใส่อันนี้มาใน deck นี้นะฮะ เพราะว่าPG ไงแดม เพราะว่า เพิ่งถ้าไปย้อนดูทั้งหมดใน deck นะฮะ ไอ้พวก blast 1 soul 1 counter blast soul blast อะไรพวกเนี้ย ไม่มี special cost เลย deck นี้ทุกใบเกรด1เกรด2เกรด3จะเสีย blast ให้กับบาสโจ๊กตัวเดียว ไม่มีตัวไหนเสีย counter blast เลยนะฮะสังเกต ไม่ได้ใช้ counter blast ใบเลยนะฮะ มีแค่บาสเตอร์โจ๊กเกอร์ตัวเดียว แล้วก็ counter blast soul blast 2ไม่ติดด้วย ติดแค่ rear อย่างเดียว ขอ rear อย่างเดียว เพราะฉะนั้นถึงแม้ PG จะตก dam ก็ยังเล่นได้นะฮะ deck นี้ ไม่ติดไม่ต้องขอ counter blast ติดชื่อ มายูรอนนะฮะ ก็คือมารอนนั่นเอง ตัวปลอมที่เป็นหุ่นยนต์นะฮะ จับมันนอนถ้า vanguard ถึงสภาพ Legion นะฮะ เลือก บัตเตอร์โจ๊กเกอร์บนช่อง van ฮะตัวนั้นจะบวก10,000ที่เล่นได้ก็ทำให้ดูทีเดียวเลยนะฮะ ยืนข้าง เผื่อมาตีฉุกเฉินนะฮะ หรือจะเล่นเกมเร็วก็ตามนะฮะ เนออน ตีหมื่นตี 10,000นะถ้า van ติดสตาร์เวเดอร์ แล้วก็ใส่นี่4ใบนะฮะ โวไลนะฮะ boost hit Omega boost ตี hit Omega 1ใบนะฮะ แน่นอนนะอย่างที่บอกว่าทำไมถึงต้องซื้อ CD31 นะฮะ เพราะว่าเอาใบนี้นั่นเองนะ ค่อนข้างเก่ง Paradise Shift Dragon นะฮะ Star Vader ถ้า vanguard ติด Star Vader นะฮะ คู่แข่งเป็นการ์ดถูกล็อกอยู่ เอาเลือกล็อก rear guard แถวหลังคู่แข่ง1ใบ แล้วเอาตัวเนี้ยกลับกอง ไม่ใช่สิ เอาใหม่ เมื่อมันอยู่ช่อง rear นะฮะ แล้วฝั่งตรงข้ามมีการ์ดถูกล็อกอยู่1ใบ van เราเป็น Star Vader เอามันกลับกอง ล็อกตูดฝั่งตรงข้าม1ใบแล้วสับกองนะฮะ เป็นคีวน ดีกับ deck นี้ตรงที่เราไม่ต้องเวลา Legion เราก็ไปเก็บอย่างอื่นแทนไปเก็บ heal เก็บจัว เก็บ คีอีกใบ ไอเนี่ยมันวนได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะดีกับ Star Vader ทุกสายนะฮะ สมควรจะใส่กับ Star Vader ทุกสายเลยด้วยซ้ำนะไอ deck นี้ ไอใบนั้น คีติด Star Vader อีก4ใบ จัว4ใบนะฮะ ใส่2ลาดใส่2 art เลย ไม่รู้ทำไมนะฮะ ก็ฮิวอะไรก็ได้ฮิว 5,000อะไรก็ได้นะฮะ ไม่ต้องใช้ heal soul charge ไง dam หรอกเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ปาจีกัดอยู่แล้ว มันเป็น deck retro นะ วิธีเล่นหลักๆนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าสไตล์ไอ ซิกเมด Legion แรกอ่ะผมอยากให้เป็นกันเนสตา เพราะอะไรนะฮะเพราะว่า กันเนสตาลงมานะฮะ สมมติซิกเมดได้เลยอ่ะซิกเมดครับ ซิกเมดปุ๊บกันเนสตาจะล็อกฝั่งแถวหน้ากับแถวหลังอย่างละใบโดยที่ไม่ต้องเสียคอร์ส แล้วเสร็จแล้วเราค่อยเอาถ้ามือมีกีฬาตันแล้วก็ลงกีฬาตันมาข้าง กีฬาตัน van เป็น Legion อยู่ลงมาปุ๊บเอาบาร์เตอร์โจ๊กเกอร์หนึ่งใบขึ้นมือ สมมติอะไรอีกดี บูทด้วยโวไลตามระเบียบนะฮะ บูทด้วยมาโยรอนก็ได้ โวไลไปโวไล <laughs> เรื่องเยอะ สมมติข้างหนึ่งเรา อยากจะล็อกเขาให้หมดแถวหน้าไปเลยก็ได้ ให้มันหมดไปฮะหมดไป แถวลงมาปุ๊บแถวหน้าอีกหนึ่งใบโดนล็อกด้วยนะฮะถ้าเขาลงมาให้ นี่ตีไม่เข้า22 27นะฮะตีฮิตยัสโซโอเมก้าเลยนะฮะไม่ต้องรอ โอเมก้าได้โอเมก้าเลยนะฮะ ตี จบ turn นะฮะสมมติได้ trigger ตีอีกข้างหนึ่งก็ได้ จบ turn อย่างที่ deck Legion ก็สมควรจะถมหลุมนะฮะเสพไปให้หมด แล้วก็ปามืออะไรไปก็ให้มัน Legion ไปก็ได้นะฮะปาทิ้งกาดไป เข้า turn stand จั่วครับ แล้วก็ เอาบัตโจ๊กลงเลยครับ ยัด เวลา Legion อยู่นะฮะและสมมติ ride ทับ ไอ้พวกที่ มันก็จะเข้าไปใน soul นะฮะคู่เจียนก็อยู่ใน soul แล้วเราก็ call สนามมาถ้าเรามีอย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าสมมติว่าเรามีไอ้ตัวที่เห็นล็อกใบหนึ่งบวก 2,000 นะเกียรติ2แล้วก็เอามาลงนะฮะถ้าไม่มีเราก็เอาอันนี้ แล้วก็ต่อตูดพยายามจะต้อง ลาออนจะต้องต่อตูดด้วยมาโยรอนนะฮะพยายามไว้ เลยข้างนี้สมมติเป็นอะไรก็ได้นะฮะแต่ว่า Legion ก่อนซิกเมด บัส2 soul 2นะฮะ บัส2 soul 2 soul 2เป็นถ้า soul 2ก็ soul 2คู่นี้ไปนะฮะ เพราะว่าไม่ก็คู่นี้ก็ได้เพราะว่าเผื่อเอามากาดหมื่นได้แต่ว่าเอามาวน Legion นะฮะ โอเมกล็อกฝั่งตรงข้ามหมด ถ้าฝั่งตรงข้ามแล้วก็ล็อก พึ่งขอโทษย้อนนะฮะย้อน ขอย้อนแป๊บลืมนะฮะ มาโยรอนมาแล้วมาโยรอนจับนอนชี้บวกหมื่นก่อนนะฮะ บวกหมื่นแล้วค่อยซิกเมดนะฮะ soul blast 2 counter blast 2ผิดใบด้วย เบอร์เอาละ อย่างที่บอกไปนะฮะ soul blast เป็นไอ้พวกนี้ไปเพราะอย่างน้อยต้องวนเจียนนะฮะ blast 2 soul 2จับตัวหนึ่งล็อกนะฮะเพราะว่ามันไม่มีค่าแล้วนี่มาโยรอนล็อกไปเลยนะฮะ ข้างนี้ ดูมือนะฮะสมมติถ้ามือเรายังมีไอ้เจ้าไอ้นี่อยู่ ก็ call ใหม่นะฮะ แล้วก็เอาบัตเตอร์เบด ไอ้บลาสเตอร์โจ๊กเกอร์ขึ้นมือหนึ่งใบเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยคราวนี้ก็จะตี van เข้า ตีเข้า ตีเข้าทุกเลนนะฮะ แล้วก็สมมติอยากจะ ตีแรงอีกหน่อยก็อยากจะขู่เขาอีกหน่อยก็เอาโวไลมาต่อตุอีกใบหนึ่งนะฮะ van มันจะตีอยู่37,000 คู่ต่อสู้ถูกล็อกหมดทุกใบ การ์ดทั้งหมดถูกล็อกนะฮะ 12,000ก็ได้นะฮะ ยังไงก็เข้าอยู่แล้ว12,000 20,000บวกมาโยรอนชีให้อีกสามเป็นสามเป็นอีก10,000เป็น30,000บวกอีก7,000เป็น37,000นะฮะ ลงข้างหมดไปให้หมดนะฮะ hit omega ทุกเลน สองเลนแหละ จบ turn ปลดล็อกนะฮะ แค่เนี้ย วิธีการเล่นมันก็ไม่มีอะไรมากตามสไตล์ ลิงบัตเตอร์โจ๊กเกอร์ยิ่งหนักเลยนะไม่มีวิธีการเล่นไม่มีอะไรเลยนะฮะ เล่นอยู่แค่เนี้ย แล้ว turn ต่อไปก็สมมติ มันก็อย่างเงี้ย มันก็วนไปอยู่อย่างเงี้ยแค่เนี้ย บาสถึงมาถึงก็ มาถึงลงมาสมมติไม่โดนยิงเลยไม่โดนตีเลยเขามีเหลือแค่ใบเดียวเลนเดียวตี van เลย เราการ์ดได้สมมติ แล้วก็ชี้ บวกหมื่น บัสโซ ล็อก เหมือนเดิม หรือถ้าเราอยากจะเก็บของแล้วก็ไล่ทับแค่นี้เอง วิธีเล่นมีอยู่แค่นี้ ง่ายๆนะฮะ แต่ก็มีประสิทธิภาพอย่างที่บอกว่า มันเก่งกับเลโทเป็นอันดับสองรองจากลิงเลยเพราะว่า มันเป็น last boss นะ อย่าลืม deck นี้ มันยิงคู่เจียนได้ด้วยนะ แล้วมันก็ล็อกเขาทั้งสนามเลยนะฮะ มันจะแพ้อย่างเดียว มันจะแพ้พวก deck ที่ไม่ปูบอร์ดนะฮะ มันจะไปล็อกเขาไม่ได้นั่นแหละ ก็เป็นจุดอ่อนของ Star Vader ที่ เป็นจุดอ่อนของสาย Star Vader ที่ ของเก่า เพราะว่าตั้งแต่คีออสมันก็แพ้นะแพ้ไอ้พวกที่ไม่ปูบอร์ดเหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามันยังไม่มี skill ดึงมือดึงอะไรพวกนี้มาลง ก็ตามนี้นะฮะ จริงๆ เกรด2ไอตัวที่ counter blast 2เอามือหนึ่งใบมาล็อกก็ใช้ได้นะ แต่ว่า อย่างที่ปูบอร์ดไปให้ดูแล้วนะฮะ ไอ้ข้างเนี้ยถ้ามันถูกล็อกตูดไปข้างหนึ่ง ถ้ายืนด้วยตัวตี12,000อ่ะมันก็จะตี van ได้สามเลนเลย โดยที่ไม่ต้องรอ trigger ไงฮะ ก็ตามนี้นะฮะสำหรับ deck เราไม่หามา deck นี้เล่นเรโทรได้มีประสิทธิภาพ และใช้ของไม่เยอะด้วย ดีตรงนี้นะฮะ ก็ต้อง ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะฮะ สวัสดีครับ